สวัสดีค่ะ Kru Kea จาก เค ซี อไลน์ Pilates นะคะ วันนี้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยอยากให้หลายๆคนนะคะ มาทำความรู้สึกกับบริเวณช่วงของท่อนบริเวณแกนกลางลำตัวของเรา อาจจะเริ่มจากท่านอนก่อนเลยละกันนะคะ โอเค ฉะนั้นเราก็จะทำการนะคะ นอนลงไป ทำความรู้สึกนะคะของเราที่บริเวณหน้าท้อง ก่อนเลยนะคะ ถ้าผมก็ดึงผมขึ้นไปหน่อยติดๆเนาะ ใช่ ให้พื้นที่ท่อนล่างของเรามีพื้นที่ไว้เล็กน้อยนะคะ ไม่ให้รู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แอนจนเกินไปนะคะ หรือว่าโค้งเข้าติดจนเกินไป ให้มีพื้นที่แคปล่างๆสบายๆเบาๆนะคะ แล้วก็ใช้ ขาข้างหนึ่งขึ้นมานะคะ ค้างเอาไว้ก่อน แล้วค่อยๆเปิดออกไปปุ๊บ โดยที่สะโพกฝั่งด้านนี้ของเรานะคะ อยู่นิ่งๆ แล้วก็ดึงเก็บเข้ามา ปึ๊บ นะคะ แขนของเราอยู่นิ่งๆ เปิดออกไป ท่าพวกนี้นะคะ ก็คือตอนที่เรานั่งทำงานออฟฟิศเนี่ย บางครั้งตรงบริเวณแถวๆข้อต่อแถวๆเนี้ย มีการตึงและติดนะคะ มีการค่อนข้างที่จะรั้งกันอยู่ เราลองทำความรู้สึกนะคะ ตอนที่เราเปิดออกไป ลำตัวฝั่งด้านนี้ก็ให้อยู่ติด แผ่น mat เอาไว้ ใช้กล้ามเนื้อจากบริเวณแกนกลางในการเปิดขาออกไปแบบนี้นะคะ ปึ๊บ นะคะ control การเคลื่อนไหวของเรา ปึ๊บ อีกสักสองทีนะคะ ให้เราเริ่มจากท่าเปิดก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆวางเท้าลงไป นะคะ พื้นที่ทุกอย่างยังอยู่นิ่งๆนะคะ ไม่ได้แอนจนเกินไป ไม่ได้ม้วนเข้าติดจนเกินไป ให้ทุกอย่างพยายามให้อยู่บริเวณกึ่งกลางเอาไว้ แต่ไม่รู้สึกเจ็บไปที่หลังล่างนะคะ ค่อยๆยกขาข้างหนึ่งขึ้นมา เปิดแนวสะโพกออกไป โดยที่ หน้าท้องของเรายังทำงาน ก้นฝั่งด้านนี้นะคะ ไม่ลอยขึ้นมานะคะ กดติดเอาไว้นะคะ หัวไหล่ฝั่งด้านนี้นะคะ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับขาที่เปิดอยู่ ให้พยายามดึงติดลงเอาไว้เช่นกัน ปึ๊บ เราดึงเก็บเข้ามา ขาข้างนี้ให้อยู่นิ่งๆ ฉะนั้นการเปิดนะคะ และปิดของขาทั้งสองข้างเนี่ย ความรู้สึกที่ทำการคอนเน็กกับบริเวณกล้ามเนื้อแกนกลางเนี่ย ก็จะทำความรู้สึกที่แตกต่างกันมากพอสมควร ถ้าสำหรับใครที่รับรู้ความรู้สึก นะคะ ได้ก็ลองจับไปที่ความรู้สึกดูว่า เอ๊ะ มันต่างกันหรือเปล่านะคะ ใช่ ตอนที่เราทำการเปิดขาเข้าแล้วออกเนี่ยนะคะ กล้ามเนื้อที่เรายังใช้อยู่เนี่ยยังเป็นกล้ามเนื้อบริเวณแกนกลางคือหน้าท้องของเราอยู่ตลอดเนาะ อันนี้เป็นการบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางโดยที่เราเอ่อยังไม่ได้ไปทำท่าที่เขาบอกว่าต้องเป็นท่าเกี่ยวกับหน้าท้องอะไรต่อมีอะไรไม่ต้องยังไม่ต้องก็ได้นะคะ เอาแค่ความรู้สึกไปที่บริเวณตรงไหนที่เรารู้สึกว่าในชีวิตจริงไม่ค่อยได้ขยับ ก็ให้ดึงกลับมาขยับนะคะ บริเวณขาของเรา กับข้อต่อสะโพกถ้าบางคนที่นั่งนานๆนะคะ ดึงกลับมา ค่ะ อันนี้ก็เป็นการเปิดขาเข้าและออกนะคะ อันถัดมาเนี่ยจะเป็นการเปิดขาเข้าและออกที่มีการหมุนเข้าไปด้วยนะคะ ปึ๊บนะคะ ใช่ ลอยขาขึ้นมา เปิดออกไปนะคะ ทำคล้ายๆเดิมเลย แต่เรามีการวาดลงไปเล็กน้อย แต่ไม่ได้เหยียดขาตรงนะคะ ทำความรู้สึกแบบสบายๆ เป็นการวาดเหมือนวงกลมเล็กๆนะคะ โฟกัสที่บริเวณหน้าท้อง ตอนที่เปิดเนี่ย เราก็เปิดออกไปอย่างพอสมควร ไม่ต้องเปิดออกไปเยอะมาก และตอนที่ดึงเข้ามาก็ไม่ต้องดึงเข้ามาเยอะเกินไป เพื่อที่เราจะให้บริเวณข้อต่อแถวๆนี้นะคะ สะโพกมีการได้ขยับบ้าง นะคะ บริเวณที่เรานั่งทำงานในชีวิตประจำวันเนี่ย คนที่ทำงานออฟฟิศหรือ work from home ก็ตามนะคะ บริเวณข้อต่อบริเวณสะโพกเนี่ยที่เรียกว่า hip flexor เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีการตึงและติดและรั้งกันมากพอสมควร ฉะนั้นการที่เรามาบริหารตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะเพิ่มความยืดหยุ่นแล้วเนี่ย ก็ยังเพิ่มความแข็งแรงนะคะ ความทนทานในการที่เรา จะนั่งได้นานขึ้น แล้วก็ความรู้สึกตึงและปวดก็ อาจจะยังไม่เกิดขึ้นเท่าไหร่นะคะ อ่ะ คราวนี้ลองหมุนกลับด้านบ้าง เปิดออกไป ดึงเก็บเข้ามานะคะ ประสาทสัมผัสของเรานะคะ ตอนที่เปิดและหมุนเนี่ย สะโพกนะคะ ฝั่งด้านตรงข้ามกับแขนท่อนบน ก็ยังคงอยู่ตรงปกติ ไม่ต้องเปิดเผยออกมานะคะ เกร็งหน้าท้องของเราเอาไว้ ปึ๊บ ใช่ ขณะที่เราทำเนี่ยบางคนนะคะ เนื่องจากว่ากล้ามเนื้อขา หน้าขาเนี่ยก็มีการทำงานเข้าไปด้วย บางคนอาจจะรู้สึกไปที่กล้ามเนื้อ จุดใดจุดหนึ่งอาจจะเป็นหน้าขา หรือบริเวณข้อต่อสะโพกนะคะ มากพอสมควร ซึ่งบริเวณพวกนี้ก็อาจจะกินซีนความรู้สึกจุดต่างๆ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นการบริหารกล้ามเนื้อจุดต่างๆที่ควรจะต้องทำอยู่แล้ว แค่ให้บริเวณหลังล่างของเราเนี่ย เอ่อ ทำงานให้เป็นปกติ ใช้กล้ามเนื้อแกนกลางในการขยับไว้อยู่นิ่งๆ กล้ามเนื้อแกนกลางทำงานอยู่แล้วนะคะ ค่อยๆเอาขาวางลงนะคะ ใช่ มาอีกข้างหนึ่งนะคะ ลอยขึ้นมา ค่อยๆเปิดออกไป วงกลม เปิด นะคะ วงกลม เหมือนเราเปิดออก วงกลม เกร็งหน้าท้อง ดึงปิด บีบเข้ามานะคะ ทำช้าๆ อยู่กับลมหายใจ จริงๆแล้วท่าพวกนี้เนี่ย เราบริหารแค่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที หลังจากที่เราแบบ เออ แบบก่อนจะนอน หรือว่าดูโทรทัศน์ หรืออะไรก็ตามนะคะ หรือ อีเวนเหมือนแม้แต่ เขาเรียกว่า ดูโทรศัพท์นะคะ แต่ว่าโดยปกติแล้วก็แนะนำให้อยู่กับตัวเราเองสักแป๊บหนึ่งนะคะ วางโทรศัพท์ไว้ข้างๆ แล้วก็ ดูผ่านวิดีโอ แล้วก็ฝึกไปพร้อมกันกับ Kru Kea ตรงนี้ได้เลยนะคะ เออ ใช่ จับไปที่ความรู้สึกนะคะ ใช่ แล้วก็หมุนไปที่ข้อต่อของบริเวณขากับสะโพกเรา อ่ะ หมุนกลับด้านนะคะ ใช่ จริงๆ เอ็กซ์ไซส์พวกนี้นะคะ มอง Kru Kea ทำแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำไปด้วยนะคะ ฟังไปด้วย ไม่จำเป็นที่จะต้องดูตามตลอด เพราะว่าจริงๆแล้วก็ จะคล้ายๆกันกับตอนที่เราเห็นอยู่แล้ว เพราะว่าก็ไม่ได้เป็น เอ็กซ์ไซส์ การเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนเกินไป แค่ให้เราเนี่ยจับไปที่ความรู้สึก ของบริเวณลำตัวของเรา ขาข้อต่อสะโพก ความรู้สึกในการเคลื่อนไหว นะคะ ใช่ ให้เวลากับตัวเราเองนะคะ สักวันละ ห้า นาที สิบ นาที ซึ่งทำวันละนิดนะคะ ต่อเนื่องนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์มากๆนะคะ อีกสักสองทีเนาะ เก่งหน้าท้องของเราไว้ดีๆ ปึ๊บ นะคะ อย่างเมื่อสักครู่เนี้ย ข้างขวาของ Kru Kea เนี่ยรู้สึกว่าหน้าขาเนี่ยจะทำงานพอสมควรมากกว่าหน้าขา ของฝั่งด้านซ้าย ซึ่งตอนนี้ความรู้สึกหน้าขาของฝั่งด้านซ้ายยังไม่ค่อยรู้สึกเท่ากับข้างเมื่อสักครู่ที่ทำนะคะ ซึ่งเราก็ลองจับความรู้สึกดูนะคะ เท่านั้นเองนะคะ เวลาจะลุกตัวขึ้นมาก็นอนตะแคงสักนิดนึง แล้วลุกตัวขึ้นมานะคะ เพื่อให้เราสบายและผ่อนคลายนะคะ จริงๆก็เป็น เอ็กซ์ไซส์ ที่ทำการเคลื่อนไหวแบบง่ายๆสบายๆนะคะ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ดูกันไปฝึกกันไปนะคะ แล้วลองมาดูกันว่าจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยต้องการการดูแลอาจจะแค่ประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนะคะ หรือไม่เกิน สิบห้า นาที วันละเล็กวันละน้อยนะคะ ทำทีละนิดนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ก็จะช่วยเราทำให้บริเวณ กล้ามเนื้อแกนกลางและบริเวณท่อนล่างที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานอาจจะมาจากการนั่งนานๆ ก็ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับ Kru Kea เคซี อไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะ